นี่ปักตัวไว้ก่อน ไหวโดนหัวอยู่โดนหัวอยู่ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เอาดิ สวยดาวดาวดาว ปั๊บ reverse กลับมาครับ ตัวศูนย์ก่อนครับตอนนี้ ดาวดาว นี่เนี่ยนี่เนี่ยเก็บเลยครับสวยเก็บหมดครับโอ้โหพี่โคเก็บหมดโคตรตึงหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โยซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Strinova นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Strinova นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็นเกมแบบว่าแนวTPS นะครับเดินยิงคล้ายๆกับเจ้าตัวเกมOverwatch บวกกับValorant นะท่านผู้ชมนะมี skill แต่ละตัวก็มี skill แตกต่างกันไปนะแต่จริงๆเกมนี้จุดเด่นของเขาคือการนี่เห็นไหมกด control เพื่อหลบนะนี่หลบแบบนี้ได้เป็นพับตัวเป็นกระดาษได้นะหรือว่ากดไต่กำแพงโดยการกดตัว E นี่จะแนบเป็นกับกระดาษไปได้แนบเป็นกำแพงกับกระดาษได้เลยแล้วก็กด spacebar ได้2ครั้งแล้วกดล่อนได้นะ spacebar แล้วกด control นะครับ โคตรตึงก็ตึงโอ้โหแต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะของผมนี่จะเป็นการโยนระเบิดอย่างนี้ สวยโอ้โหโหดจัดเลยตัวเนี้ยคนดูเอาว่าเอาเรื่องโยนระเบิดไปครับปู้
此乃手雷，
โยนระเบิดไปครับปู้
十场雷。
เอาดิ โอ้โห นั่นแหละเพื่อนทำดี เว้ยอย่างตึงตัวนี้เป็นตัวที่ผมสุ่มมาได้นะหลายวันโอ้ตัว skill อะไรวะน่ะ
这杀力，席卷八方，
เอาดิ ไหว
之恐惧。
เอาว่าอย่างตึงอย่างตึงอุ้ย ว้าเจอตัวแม่นในนี่ปืนมันรูดดีกว่านะคนดูปืนมัน แต่ตัวเรากด spacebar แล้วกด shift มันจะเป็นเล็งอย่างนี้ได้
这杀力
ไปครับ
席卷八荒。
ตาม warp ทำ warp ได้ ไอตัวเราแม่งโหดจัดเลยนะนี่ ไหวครับแตกหนึ่ง แตกสองสวยพี่สวย หัวนิ่งๆหัวเนียนๆโอ้ตัวเราโหดเลยคนดูกระโดดแล้วกดชิปเล็งอย่างนี้ได้ ว้า
我有
เอาเว้ยเอาเว้ยมันคนดูมันใช้ได้ใช้ได้คนดูเกมนี้
静止
กด E ฟึบกระโดดเข้าไปครับเห็นไหมไต่กำแพงได้
炽热沙粒
ปั๊บ
席卷八荒。
เนี่ยระวังเจอตัวลูกซองนะคนดูมันชอบมาล้วงหลัง
保持飘飞状态。
โดนไหมครับ ร่อน สวยแตก ไปวงมาวงมา เอาดิสวยแตก แตกสองสวยพี่สวย
静止时间。
แตกสามสวยพี่สวย เอาจ้าเอาจ้าจูนสกีไปครับ
沙粒
อุ้ย
席卷八荒。
เฮ้ยวง มุมนี้หลบมา ได้อยู่ได้อยู่คนดูเมื่อกี้นี้ผมเกือบตุย เฮ้ยโหโดนลูกซองใครวะ โอ้ลูกซองใครวะเนี่ยโคตรโหดเลย กระโดดเข้าไปครับปึ๊บโอ้ตัวไต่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 ตัวตรงนี้ไม่ได้คนดู ปั๊บ
炽热沙粒，
เออเราก็ได้กำลังจะโชว์เทพเลยนะเปลี่ยนตัวนะครับสามารถเล่นตัวอื่นได้นะตัวนง snipe ได้นะครับนี่
疗伤就交给我吧。
sniper น้อง sniper warrior ตัวนี้ก็จะฮิวให้ตัวเองได้นะ
我来治疗了。
เอาว่ะ เฮ้ย นี่แน่สวย นี่แน่ เอาดิ นี่แน่สวย sniper เราโคตรตึงอะน้อง sniper เราโคตรตึงอะน้อง sniper เราโคตรตึงอะน้อง นี่แน่แตกครับพี่ แตกสามพี่โอ้โคตรตึงอะ นี่แน่อุ้ย อุ้ยโอ้โห เพื่อนเราตุยเพื่อนเราตุย ยิงจากมุมไหนวะนี่แน่ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เปลี่ยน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  เอาตัวอื่นเราในตัวตึงเรา นี่
所有人。
นี่แน่สวยเอาดิ นี่แน่สวยเอาดิ สวย <laughs> หนึ่งหนึ่งไม่ได้กินพี่ด็อกไอ้น้องเอ้ย ปั๊บปล่อยหลอกไปครับ เอาจัดเอาจัด เฮ้ยมันอยู่มันอยู่คนดูเกมนี้ เฮ้ย เอาว่าไปครับลุยดันดันดันนี่แน่สวย นี่แน่ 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 นี่แน่อุ้ย นี่แน่ นี่แน่เว้ยบวกกันโคตรโหดตรงนี้คนดู เอาดิ สวยเลยครับอุ้ยโอ้โห นี่เด้ว้า เอาลูกซองมาเล่นบางทีคนดู ล็อกออนบอยไป ไอตัวนี้ลูกซองแบบสายรูทนะคนดูเข้าไปอัดเลยเนี่ย นี่อัดเกอัดเก อัดเกเว้ย เกเว้ยสวย อัดเกเว้ยอัดเกเว้ย อย่างตึงอย่างตึงไอตัวนี้โหดจัดเลยนะคนดูผมบอกเลยระยะใกล้เนี่ย บุ้งโอ้โหยนี่นะจบเกมก่อนน้องไม่งั้นเองแตกครับบอกเลย เอาเรื่องเอาเรื่องนี่ moonwalk โชว์ครับใครอะเราเหรอ MVP เฮ้ยเรา MVP อีกแล้วมาเร็วเอาเร็ว5นะทุกชมอย่างตึงอย่างตึงเอ้ยที่จริงตัวผมมันสามารถปรับปืนได้นะเนี่ย บ้ากะ โอ้โหที่หนึ่งครับ BIGCOKE โดนตึง เอาเรื่องกระจาดอะ ไหนดู agent เรา
做好充分准备，
<coughs> ปรับปืนก่อนนะคนดู
我已经准备好了。
ไอตัวเนี้ยผมจะเอาปืนเอาเป็นมีดนะ นี่ unlock ครับสวย มีดาบคาตานะ
哟，你来好吧，就他了。
คาตานะมาแล้ว โย่เสี่ยวทำ โอเคอะไรวะนี่ไม่เล่นเพื่อนมาคนดูไปลุยต่อครับวู้ฮู้มาเว้ยกดเลยครับ อย่างรออย่างตรึง เอาหน่อยเอาหน่อย ตัวเดิมครับไอตัวนี้เนี่ยของเราเนี่ยโนตึงเรานะเฮ้ยมันเป็น different นี่ว่า เป็นแบบขับรถนี่ว่ารถเลื่อนเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งไหนผมควร เล่น snipe หรือเปล่าคุณดู แล้วกดยกเลิกยังไงวะ อ้าวไม่ได้แล้วกดล็อกไปแล้วคนดูชิบหายแล้ว ว่ากัน เอาว่าเอาว่า โคตรตึง ด้วย ลุย นี่อันนี้เราอัพมาแล้วนี่ว่าเราต้องอัพนี่ single shot mode โอเค นี่ single shot mode แล้วกันนะคนดูนะนี่อันนี้เป็นการซื้ออัพของก่อนที่เราจะลงไปใส่นะคนดูนะ ดีคืออัปเกรดโอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย มาโอ้ยลูกซองโคตรผิวอ่ะ ยูฮูนี่ดูดิ ไปเลยครับ อ๋อ defense นี่มานี่ด่าน defense ก็คือป้องกันพวกมันมาวางระเบิดนี่มาคนดู ครับนี่ผมหลบอย่างนี้เลย นี่เฮ้ยด่านมันเหมือนเคาน์เตอร์มากเลยนะคนดูนะสไตล์แบบ Valorant Counter อะไรเงี้ย <laughs> มาตรงนี้หมดเลยคนดู เข้าเลยครับมุมนี้ผมเห็นแล้วเพื่อนเราเห็นแล้วคนดู สวย
真不该这么大意。
เอื้อ อยู่ข้างบนสองอยู่ข้างบนสอง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อยู่นี่อยู่นี่
这时候怎么回事？
เอื้อ
我不会是退步了吧？
defense defense สวยชุบเพื่อนชุบเพื่อนอ้าวไม่ชุบกันนะ
这份恩情，我记住了。
นั่นแหละมันแหละมันแค่สองตัวสวยเพื่อนทำดีวู้ฮู้ เอาเรื่องจ้าแล้วผมเปลี่ยนตัวได้ไหมวะนี่ผมไม่อยากเล่นตัวนี้เลยชิบหายแล้วโคตรชิบหายเลยนะคนดู <laughs> stick damage เนี่ยผมต้องซื้อเกราะหน่อยนะนี่เอาเกราะตรงนี้มาโอเคตังค์หมดแล้ว เอ๊ะน่าจะเอาตัว snipe มาว่ะคนดูนะพลาดพลาดพลาดอย่างแรงนี่
可以控制乌尔
ผมไปเฝ้ากลางก่อนดีกว่าวะ มา เอาเว้ยเอาเว้ยอันนี้เป็นโหมดแบบวางระเบิดนะคนดูนะ7รอบนะครับราว7เก็บพร้อมที่ฉันจะลอมด้วยความรักปีใหม่ที่ถึง ครับ มารอนะครับรอตรุย โอเค ฝั่งนี้หมดเลยคนดู เอ ปีนครับกด E นะเวลาเราจะปีนกำแพงอะไรพวกเนี้ย เอาดิ สวยดาวหนึ่ง slow เราติด slow เราติด slow
好，奥黛丽，
เอาดิสวยดาวสองเรียบร้อยครับ
给他们来个刺激！
นี่
没门！
มันวางระเบิดแล้ว
攻击来自左方，
สวย
奥黛丽，
ปั๊บ
我会带着你的自由意志一起走下去。重伤倒地。
เว้ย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  เอาดิสวย นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ย อุตส่าห์1-1เก็บมันตาย3คนดูเสียเปรียบมันที่เราวางระเบิดไม่ทันนะ <laughs> เฮ้ยเราแก้ระเบิดไม่ทันนะมันคนดูใช้ได้ใช้ได้ ผมเอา speed ดีกว่า ไอ้ cooldown นี้ก็โหดนะ ดาว5วิโอเคแล้วก็เอา magazine capacity แล้วก็อันนี้นะครับ สวย ไปลุยวู้ฮู้ เอาเรื่องจ้าเอาเรื่องจ้านี่มี A กับ B นะคนดูนะตอนนี้ เย้ เตรียมตัวครับ ปั๊บรอเลยตรงนี้รออิ่มๆดูดิมันจะโผล่มุมไหนกันบ้าง เราดาบไปลำก็ได้นะคนดู โอเค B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  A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  สวยเพื่อนเราเข้าไปล้วงแล้ว
敌人正在攻击，
นี่เด้นี่เด้สวยดาวหนึ่ง สวยเก็บแล้วครับโคตรตึง นี่เด้
我已重创目标。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระสุนไม่พอกระสุนไม่พอ เออ ไอพวกนั้นมันยิงกันยังไงวะมึงยิงกันไม่โดนสักทีเลยเนี่ยเอ้าตายแล้วน่ะ ยิงกันโคตรโหดยิงกันโคตรโหด <laughs> เฮ้ยเพื่อนทำไมเป็นอย่างนั้นนะ My God boy ไอ้สลับตัวไม่ได้เลยนะคนดูนะ Survivor โอเคmovement speed ทนทานต่อการนะผมต้องเอาวิ่งไวนะคนดูนะเราเอาไปรูดมันนะครับกลางวงล้อม
出征，以生命礼赞，
อัปเกรดได้ด้วยเหรอ
盛开。
นี่อัปเกรดไปแล้วใช่ไหมนี่ โอเคไป เตรียมตัวเตรียมตัว ผมไม่รู้ว่ามันจะมามุมไหนกันนะผมว่าน่าจะมามุมนี้มั้งรอบนี้ เอาหน่อยเว้ย A หรือ B ดูดิ
远处有敌人，
นี่ปักตัวไว้ก่อน
吓他一跳吗？没门！
ไหวโดนหัวอยู่โดนหัวอยู่
路不通。
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เอาดิ สวยดาวดาวดาว ปั๊บ reverse กลับมาครับ ตัวศูนย์ก่อนครับตอนนี้
重伤倒地。
ดาวดาว
不是我的对手。
นี่เนี่ยนี่เนี่ยเก็บเลยครับสวย เก็บหมดครับโอ้โห BIGCOKE เก็บหมดโคตรตึงวู้ฮู้ เอาจ้าเอาจ้าคนดู เอาไหน มี damage โอเค รีดิว5ไป โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Strinova หรือว่า Strinova นะท่านผู้ชมนะโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง